กองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 16 ได้ดำเนินการฝึกเป็นหน่วยหมู่ตอนหมวดประจำปีพุทธศักราช 2564 โดยดำเนินการจัดกำลังเข้ารับการฝึกครบทั้ง 5 ส่วน คือ ส่วนควบคุมการฝึก ส่วนสนับสนุนการฝึก ส่วนประเมินผลการฝึก ส่วนข้าศึกสมมุติ ส่วนรับการฝึกและตรวจสอบ ดำเนินการฝึกในที่ตั้งห้วงวันที่ 26 สิงหาคม ถึงวันที่ 8 กันยายน พุทธศักราช 2564 ดำเนินการฝึกและตรวจสอบนอกที่ตั้งห้วงวันที่ 9 ถึง 16 กันยายน พุทธศักราช 2564 หน่วยได้ดำเนินการตรวจสภาพความพร้อมรบก่อนออกทำการฝึกและตรวจสอบนอกที่ตั้งในวันที่ 9 กันยายน พุทธศักราช 2564 ในวันที่ 13 กันยายน พุทธศักราช 2564 พันเอกบุญเสริมบุญบำรุง ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 16 ได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมการฝึก และในวันที่ 14 กันยายน พุทธศักราช 2564 พลตรีอดุลบุญธรรมเจริญ ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 6 ในขณะนั้น ได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมการฝึก พร้อมทั้งได้ให้คำแนะนำการปฏิบัติเพื่อนำไปพัฒนาการฝึกและปฏิบัติภารกิจต่อไป และในวันที่ 16 กันยายน พุทธศักราช 2564 หน่วยได้นำกำลังพลและยุทโธปกรณ์ไปทำการยิงปืนด้วยกระสุนจริง ที่สนามยิงปืนทราบระยะมณฑลทหารบกที่ 22 อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ตลอดห้วงภารกิจการฝึกหมู่ตอนหมวดประจำปีพุทธศักราช 2556 ของหน่วยกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 16 สามารถปฏิบัติได้ตรงตามเจตนารมณ์ของผู้บังคับบัญชากำลังพลทุกนายปลอดภัย อาวุธยุทโธปกรณ์ไม่มีการชำรุดและสูญหาย กำลังพลมีประสบการณ์ในการฝึกและมีความพร้อมสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติภารกิจทุกภารกิจที่หน่วยได้รับมอบหมายต่อไป
24 นี้ 24 นี้มีข้าศึกลุกเข้ามาทางหน้าฐานปฏิบัติการเสือดาว
ครับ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 